คุณรู้หรือไม่ว่ามีไข่บางชนิดที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่แท้จริงแล้วอาจจะกลายเป็นศัตรูลับ ที่คอยบ่อนทำลายสุขภาพของผู้สูงอายุ ประโยคนี้อาจฟังดูเกินจริง แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาหารธรรมดาอย่างไข่ที่อยู่คู่ครัวไทยมานานแสนนาน กลับมีด้านที่หลายคนไม่เคยรู้จัก ไข่เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ทุกบ้านต้องมี ไม่ว่าจะนำไปเจียว ต้มทอด หรือแม้แต่หมักดองก็กลายเป็นอาหารยอดนิยมทั้งสิ้น ด้วยความที่ราคาไม่แพง หาซื้อง่าย และอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ ให้หลายคนเชื่อมั่นว่า ไข่คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพเสมอ แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ หรือโรคไต ไข่บางชนิดหรือวิธีการปรุงบางแบบกลับซ่อนความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง เมื่อร่างกายเข้าสู่วัยชรา ระบบย่อยอาหาร การเผาผลาญ รวมถึงการทำงานของอวัยวะต่างๆ ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม สิ่งที่รับประทานเข้าไปแต่ละมื้อจึงมีผลอย่างมากต่อสุขภาพโดยรวม อาหารที่ดูเหมือนปลอดภัยอาจกลายเป็นตัวการเร่งโรคให้กำเริบได้โดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพคุณตาที่ชอบทานไข่เค็มกับข้าวต้มทุกเช้า เพราะคิดว่าเค็มๆ จะทำให้อร่อยและเจริญอาหาร แต่ไม่กี่เดือนถัดมา กลับต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลเพราะความดันโลหิตพุ่งสูงอย่างน่ากังวล หรือคุณยายที่ชื่นชอบไข่เยี่ยวม้าเพราะรสชาติเข้มข้น แต่หลังจากนั้นกลับตรวจพบว่าค่าการทำงานของตับผิดปกติ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลโดยตรงจากสิ่งที่เลือกกินทุกวัน ความจริงคือไข่ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่การเลือกไข่ผิดประเภทหรือปรุงผิดวิธีกลับกลายเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ หลายครอบครัวอาจไม่ได้ตระหนัก เพราะมองว่าแค่ไข่เองคงไม่เป็นอะไร แต่การละเลยความเสี่ยงเหล่านี้สามารถนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น โรคหัวใจขาดเลือด ไตเสื่อม หรือแม้กระทั่งเส้นเลือดในสมองแตกได้ ในเนื้อหาต่อไปนี้ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 6 ประเภทของไข่ที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด ไม่ใช่เพื่อสร้างความกลัว แต่เพื่อให้เข้าใจอย่างลึก ซึ้งว่าอาหารที่เราคิดว่าปลอดภัยบางครั้งอาจเป็นดาบสองคม การรู้เท่าทันและเลือกบริโภคอย่างชาญฉลาด จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับครอบครัวไปได้นาน และใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข ไข่เค็ม ภัยเงียบที่มากับความเค็ม ไข่เค็มเป็นหนึ่งในอาหารที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นการทานคู่กับข้าวต้มจก ข้าวสวยร้อนๆ หรือแม้แต่การนำไปใช้ในขนมหวานอย่างขนมไหว้พระจันทร์ รสเค็มจัดจ้านของไข่เค็มช่วยให้มื้ออาหารธรรมดาๆกลายเป็นมื้อที่กลมกล่อม และมีรสชาติที่หลายคนคุ้นเคย ความอร่อยนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากชื่นชอบและอาจเผลอทานเป็นประจำ โดยไม่ได้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่แอบแฝงอยู่ ไข่เค็ม1ฟองมีปริมาณโซเดียม เฉลี่ยประมาณ 500-600 มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับปริมาณโซเดียมที่องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ผู้ใหญ่รับประทานต่อวันไม่เกิน 2 0 0 0 มิลลิกรัม สำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม โดยเฉพาะไตที่ทำหน้าที่กำจัดโซเดียม เริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่ การได้รับโซเดียมในปริมาณสูงเป็นประจำย่อมทำให้เสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคไตวายเรื้อรังมากกว่าคนวัยอื่น มีกรณีตัวอย่างมากมายที่สะท้อนถึงผลลัพธ์เหล่านี้เช่น คุณตาที่ทานไข่เค็มกับข้าวต้มแทบทุกเช้า เพราะรู้สึกว่าทำให้อาหารอร่อยและเจริญอาหารมากขึ้น แต่ในที่สุดก็ต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะความดันโลหิตพุ่งสูงจนไม่สามารถควบคุมได้ หรือบางคนที่มีโรคไตอยู่แล้วก็พบว่าการทานไข่เค็มเพียงไม่กี่ฟองต่อสัปดาห์ก็สามารถทำให้อาการทรุดลงได้อย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าอาหารที่ดูเหมือนธรรมดาก็สามารถกลายเป็นตัวการทำลายสุขภาพได้โดยไม่รู้ตัว นอกจากปริมาณโซเดียมที่สูงแล้ว ไข่เค็มยังมีคอเลสเตอรอลจากไข่แดงในระดับที่ไม่น้อย การที่ผู้สูงอายุรับประทานไข่เค็มอย่างต่อเนื่องหรือมากเกินไป อาจทำให้ระดับไขมันในเลือดเพิ่มขึ้น เส้นเลือดแข็งตัวเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน การทานไข่เค็มอย่างไม่ระมัดระวังจึงไม่ต่างอะไรกับการเพิ่มภาระให้กับร่างกายที่ควรจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดในวัยชรา ถึงแม้ไข่เค็มจะมีรสชาติอร่อยและเป็นที่นิยม แต่ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับผู้สูงอายุก็คือการลดความถี่ในการรับประทานลง หากเดิมเคยทานแทบทุกวัน ควรปรับเป็นเพียงสัปดาห์ละครั้งหรือ2ครั้ง และเมื่อทานก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม นอกจากนี้หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรทานไข่เค็มร่วมกับผักสด หรือผักต้มเพื่อช่วยลดผลกระทบจากความเค็ม และหากในมื้อหนึ่งมีไข่เค็มอยู่ แล้วก็ควรลดการใส่น้ำปลา ซีอิ๊ว หรือเครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงในอาหารอื่น ๆ เพื่อควบคุมปริมาณโซเดียมรวมทั้งวัน ท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักคือไข่เค็มไม่ได้เป็นผู้ร้ายโดยตัวมันเอง แต่เป็นพฤติกรรมการบริโภคที่เกินพอดีต่างหากที่ทำให้มันกลายเป็นภัยเงียบสำหรับผู้สูงอายุหากครอบครัวสามารถช่วยกันปรับวิธีการกินและจำกัดปริมาณได้อย่างเหมาะสม ผู้สูงอายุก็ยังสามารถเพลิดเพลินกับรสชาติของไข่เค็มได้บ้างเป็นครั้งคราว โดยไม่ต้องกังวลว่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว และสามารถใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขมากขึ้น ไข่เยี่ยวม้ารสเข้มข้นที่อาจซ่อนพิษภัย ไข่เยี่ยวม้า หรือที่หลายคนเรียกว่า ไข่พะโล้ดำ เป็นหนึ่งในอาหารที่คนไทยคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวต้ม หรือต้มพะโล้ กลิ่นรสที่เข้มข้นเฉพาะตัวทำให้ใครหลายคนติดใจและเชื่อว่าการรับประทานเป็นครั้งคราวไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ความจริงแล้วไข่เยี่ยวม้าเป็นหนึ่งในชนิดไข่ที่ผู้สูงอายุควรระวังอย่างยิ่ง เพราะวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมต้องใช้ดินปนขี้เถ้า ปูนขาว หรือสารเคมีบางชนิดในการหมัก จนทำให้ไข่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นสีดำและมีกลิ่นเฉพาะตัว กระบวนการเหล่านี้อาจทำให้ไข่เยี่ยวม้ามีปริมาณโลหะหนัก เช่นตะกั่ว หรือสารปนเปื้อนอื่น ๆ ที่หากร่างกายได้รับเป็นเวลานานจะส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยตรง ผู้สูงอายุซึ่งระบบการทำงานของตับและไตไม่แข็งแรงเหมือนเดิม จะมีความเสี่ยงสูงต่อการสะสมของสารพิษในร่างกาย เมื่อกินไข่เยี่ยวม้าบ่อยๆ ตับต้องทำงานหนักขึ้นในการขับสารเคมี ส่วนไตก็ต้องกรองของเสียมากขึ้น ส่งผลให้การทำงานของอวัยวะทั้งสองเสื่อมถอยเร็วขึ้นกว่าปกติ มีรายงานจากงานวิจัยในจีนที่ระบุว่าผู้บริโภคไข่เยี่ยวม้าเป็นประจำมีแนวโน้มตรวจพบค่าตับและค่าไตผิดปกติสูงกว่าคนทั่วไป และถึงแม้ในปัจจุบันผู้ผลิตหลายรายพยายามใช้กระบวนการที่ปลอดภัยขึ้น แต่ก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าไข่ทุกใบจะปราศจากสารปนเปื้อนอย่างแท้จริง นอกจากปัญหาสารเคมีแล้ว ไข่เยี่ยวม้ายังเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง เมื่อผนวกกับรสชาติที่เข้มจัด มักถูกนำไปปรุงกับอาหารที่มีรสเค็มหรือมันมาก เช่น กินกับข้าวต้มที่ใส่ซีอิ๊วหรือพะโล้ที่มีน้ำตาลและไขมันสูง ทำให้ผู้สูงอายุได้รับทั้งโซเดียมและไขมันในปริมาณมากในคราวเดียวกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เร่งให้โรคประจำตัว เช่นเบาหวานและความดันโลหิตสูง แย่ลงอย่างรวดเร็ว ลองจินตนาการถึงคุณลุงที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ไข่เยี่ยวม้าเป็นประจำ เพราะรู้สึกว่าช่วยให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อม แต่หลังจากหลายเดือนก็เริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย ตรวจสุขภาพว่าค่าการทำงานของตับผิดปกติ และไขมันในเลือดสูง นี่คือผลที่เกิดขึ้นจริงจากการละเลยรายละเอียดเล็กน้อยในสิ่งที่เรากินทุกวัน แม้ว่าไข่เยี่ยวม้าจะเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการกิน แต่สำหรับผู้สูงอายุควรจำกัดการรับประทานให้น้อยที่สุด หรือหลีกเลี่ยงหากมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับตับไต หรือไขมันในเลือด หากต้องการลิ้มรสเพียงเพื่อความคิดถึง ควรเลือกจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน เชื่อถือได้ และทานเพียงเล็กน้อยเป็นครั้งคราว พร้อมกับควบคุมอาหารอื่น ๆ ในมื้อนั้นให้เบาและสมดุลมากขึ้น การตัดสินใจเช่นนี้ไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคร้าย แต่ยังช่วยให้ผู้สูงอายุได้เพลิดเพลินกับรสชาติอาหารโดยไม่ต้องแลกมาด้วยสุขภาพที่อาจทรุดโทรมลงในระยะยาว ไข่ทอดในน้ำมันมาก ความอร่อยที่อาจทำร้ายหัวใจ ไข่ทอดในน้ำมันหรือที่หลายคนคุ้นเคยกันดีอย่างไข่ดาวและไข่เจียว เป็นเมนูพื้นฐานที่ทั้งทำง่ายและอร่อย จนกลายเป็นอาหารคู่ครัวของหลายบ้านมานาน รสชาติกรอบนอกนุ่มในและกลิ่นหอมของน้ำมันร้อนร้อนๆทำให้ใครหลายคนชื่นชอบ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในจานไข่ทอดเหล่านี้กลับไม่เป็นมิตรต่อสุขภาพของผู้สูงอายุเท่าไหร่นัก เพราะการทอดต้องใช้น้ำมันในปริมาณมาก และบ่อยครั้งน้ำมันที่ใช้ยังถูกนำมาทอดซ้ำหลายครั้ง จนเกิดสารออกซิเดชันและไขมันทรานส์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นตัวการทำลายสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เมื่อผู้สูงอายุรับประทานไข่ทอดในน้ำมันบ่อยๆ ร่างกายจะได้รับไขมันอิ่มตัว และพลังงานส่วนเกินในปริมาณสูงทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มขึ้น เกิดการสะสมของไขมันในผนังหลอดเลือด และนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดตีบตันได้ง่ายขึ้น หากผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว เช่นเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง ผลกระทบนี้จะยิ่งรุนแรงกว่าเดิม เพราะไขมันและโซเดียมที่มาพร้อมกับอาหารทอดเป็นตัวเร่งที่ทำให้โรคกำเริบได้เร็วขึ้น มีตัวอย่างที่พบได้เสมอคือผู้สูงอายุที่ชื่นชอบไข่เจียวฟูกรอบเป็นพิเศษ เพราะรู้สึกว่าอร่อยและเคี้ยวง่าย แต่การทานซ้ำๆหลายครั้งต่อสัปดาห์กลับทำให้ระดับไขมันในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงเวลาตรวจสุขภาพประจำปี ก็พบว่าความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน บางรายถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาด้วยอาการเจ็บหน้าอกหรือเส้นเลือดอุดตันโดยไม่ทันตั้งตัว นอกจากไขมันแล้ว น้ำมันที่ถูกใช้ในการทอดซ้ำยังสร้างสารอนุมูลอิสระ ซึ่งก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ผู้สูงอายุ ซึ่งภูมิคุ้มกันลดลงอยู่แล้วจึงยิ่งเปราะบางต่อผลเสียเหล่านี้ การอักเสบเรื้อรังไม่เพียงทำลายหลอดเลือด แต่ยังเชื่อมโยงกับโรคอื่น ๆ เช่น ข้อเสื่อมและโรคไตเรื้อรังอีกด้วย นี่คือเหตุผลที่ทำให้ไข่ทอดในน้ำมันมากกลายเป็นเมนูที่ควรถูกจำกัดสำหรับผู้สูงอายุ วิธีการลดความเสี่ยงที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนวิธีการปรุงอาหาร หากยังอยากทานไข่ทอด ควรใช้น้ำมันในปริมาณน้อย และเลือกน้ำมันที่มีคุณภาพ เช่น น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอก แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันซ้ำหลายครั้ง และไม่ควรทอดจนกรอบเกินไป เพราะจะทำให้เกิดสารที่เป็นอันตรายมากขึ้น หรืออีกทางเลือกหนึ่ง คือการหันไปทานไข่ต้ม ไข่นึ่ง หรือไข่ลวกสุกแทน วิธีเหล่านี้ช่วยให้ได้รับสารอาหารจากไข่โดยตรง โดยไม่เพิ่มภาระให้กับหัวใจและหลอดเลือด แม้ไข่ทอดในน้ำมันจะเป็นเมนูที่หลายคนติดปากและผูกพันมาตั้งแต่เด็ก แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงยาวนาน การลดปริมาณการบริโภคลงถือเป็นสิ่งจำเป็น อาหารอาจจะอร่อยน้อยลงเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือหัวใจที่แข็งแรงขึ้น และคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในระยะยาว การเลือกอย่างมีสติในวันนี้อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตในวันข้างหน้ามีความสุขและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไข่ดิบและไข่ไม่สุก ความเสี่ยงที่มองไม่เห็นในเมนูโปรด ไข่ดิบและไข่ที่ปรุงไม่สุกเต็มที่ เช่น ไข่ลวกหรือไข่ยางมะตูม เป็นเมนูที่หลายคนมองว่าน่ารับประทาน เพราะเนื้อไข่นุ่มละมุน รสชาติเข้มข้น และทำให้รู้สึกได้ถึงความสดใหม่ แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว เมนูเหล่านี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยนัก เนื่องจากไข่ที่ไม่ผ่านการปรุงสุกเต็มที่มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตราย โดยเฉพาะเชื้อซาลโมเนลลา ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอาการท้องเสียรุนแรง ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน และไข้สูงได้ ในคนวัยหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรง อาจสามารถฟื้นตัวจากอาการติดเชื้อเหล่านี้ได้ค่อนข้างเร็ว แต่ในผู้สูงอายุที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอการติดเชื้อเพียงเล็กน้อยก็สามารถลุกลามจนกลายเป็นอาการรุนแรงได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะภาวะขาดน้ำที่มักเกิดตามมาหลังท้องเสีย หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต นอกจากนี้เชื้อซาลโมเนลลาบางสายพันธุ์ยังสามารถแพร่เข้าสู่กระแสเลือด และทำให้เกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเป็นภาวะที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตในผู้สูงอายุ อีกประเด็นที่ควรใส่ใจคือการทานไข่ดิบหรือไข่ไม่สุกไม่ได้เพิ่มคุณค่าทางอาหารให้มากกว่าการทานไข่ที่ปรุงสุกแล้ว บางคนอาจเชื่อว่าการดื่มไข่ดิบจะช่วยเสริมพลัง หรือทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ในความจริงโปรตีนในไข่จะถูกดูดซึมได้ดีกว่าหากผ่านการปรุงสุก เพราะความร้อนช่วยทำให้โครงสร้างโปรตีนเปลี่ยนรูปและร่างกายนำไปใช้ได้ง่ายขึ้น ขณะที่ไข่ดิบกลับมีสารบางชนิดที่ขัดขวางการดูดซึมวิตามินทำให้ร่างกายไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่อย่างที่หลายคนเข้าใจ มีหลายกรณีที่สะท้อนให้เห็นความเสี่ยงนี้ เช่น คุณยายที่ชอบดื่มไข่ดิบผสมกับเครื่องดื่มสมุนไพรตามความเชื่อเก่าๆ เพื่อบำรุงกำลัง แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา ก็มีอาการท้องร่วงและอาเจียนจนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หรือผู้สูงอายุที่นิยมทานไข่ลวกเป็นอาหารเช้าแทบทุกวัน เพราะคิดว่าย่อยง่าย แต่กลับต้องเผชิญกับการติดเชื้อในทางเดินอาหารซ้ำๆ จนสุขภาพอ่อนแออย่างเห็นได้ชัด ทางออกที่ปลอดภัยคือการปรับเปลี่ยนวิธีการบริโภคไข่ให้เหมาะสม ผู้สูงอายุควรทานไข่ที่ผ่านการปรุงสุกเต็มที่เช่น ไข่ต้มสุก ไข่นึ่ง หรือไข่ตุ๋น ซึ่งไม่เพียงแต่ปลอดภัยจากเชื้อโรค แต่ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถปรับรูปแบบการปรุงเพื่อให้นุ่มและย่อยง่าย เหมาะสมกับระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอของผู้สูงอายุได้เช่นกัน ไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่ถ้าบริโภคในรูปแบบที่ไม่เหมาะสม ก็อาจกลายเป็นภัยเงียบได้โดยไม่รู้ตัวสำหรับผู้สูงอายุความระมัดระวังในการเลือกสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น วิธีการปรุงอาหาร สามารถสร้างความแตกต่างอย่างใหญ่หลวงต่อสุขภาพในระยะยาว และช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่แข็งแรงและยืนยาวมากขึ้น ไข่เป็ดมีตัวอ่อน ของกินที่หลายคนคิดว่าบำรุง แต่แท้จริงอาจไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ ไข่เป็ดที่มีตัวอ่อน หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อไข่ล้น เป็นอาหารที่ถูกยกย่องมานานว่าเป็นของบำรุงร่างกาย หลายคนเชื่อว่าการรับประทานจะช่วยเพิ่มพลังทำให้ร่างกายแข็งแรง และบำรุงสายตา จนกลายเป็นอาหารยอดนิยมสำหรับคนวัยทำงาน หรือวัยหนุ่มสาว แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว การทานไข่ชนิดนี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยอย่างที่คิด สาเหตุสำคัญคือไข่เป็ดมีตัวอ่อน มีปริมาณคอเลสเตอรอลสูงมาก เมื่อทานเพียงหนึ่งฟอง ผู้สูงอายุอาจได้รับคอเลสเตอรอลเกินครึ่งของปริมาณที่ควรได้รับต่อวันแล้ว ระดับคอเลสเตอรอลที่สูงทำให้เลือดข้นขึ้น เส้นเลือดแข็งตัวเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างมีนัยสำคัญสำหรับผู้ที่มีประวัติโรคหัวใจอยู่แล้ว การทานไข่เป็ดล้นอาจยิ่งไปกระตุ้นให้โรคกำเริบและนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ ไข่ชนิดนี้ยังมีพลังงานสูงและมีไขมันมาก หากผู้สูงอายุทานบ่อยๆ หรือทานครั้งละหลายฟองก็อาจทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว การมีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคเบาหวานในวัยชราจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ ปัญหาทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันเป็นวงจรที่ทำให้สุขภาพเสื่อมถอยอย่างรวดเร็ว ในบางกรณี ผู้สูงอายุที่ทานไข่เป็ดมีตัวอ่อนยังอาจประสบกับอาการท้องอืด แน่นท้อง หรือย่อยยาก เนื่องจากโครงสร้างของไข่ที่ซับซ้อน และไขมันที่สูงกว่าปกติ ระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอในวัยชราจึงทำงานหนักขึ้น และอาจเกิดอาการไม่สบายท้องตามมา ตัวอย่างเช่น คุณลุงที่เคยชอบทานไข่เป็ดล้นสัปดาห์ละหลายครั้ง เพราะคิดว่าได้พลังมากขึ้น แต่ไม่นานก็เริ่มมีอาการเจ็บหน้าอก หายใจเหนื่อยง่าย และพบว่าระดับคอเลสเตอรอลสูง เกินเกณฑ์มาตรฐานจนต้องได้รับการรักษา แม้จะมีความเชื่อดั้งเดิมว่าไข่ชนิดนี้เป็นอาหารบำรุง แต่สำหรับผู้สูงอายุ ความจริงแล้วการทานในปริมาณมากไม่ได้ช่วยเสริมสุขภาพอย่างที่คิด ตรงกันข้ามกลับอาจกลายเป็นภาระหนักต่อหัวใจและระบบหลอดเลือด ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า คือการลดหรือหลีกเลี่ยงไข่ชนิดนี้ และหันไปทานไข่ที่ปรุงสุกง่ายๆ เช่น ไข่ต้มสุกเต็มที่หรือไข่นึ่ง ซึ่งให้สารอาหารที่เพียงพอโดยไม่เพิ่มคอเลสเตอรอลมากเกินไป สิ่งที่ควรจำไว้คือสุขภาพของผู้สูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทานอาหารที่เชื่อกันว่าบำรุง เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกอาหารที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายและโรคประจำตัว การลดละอาหารที่เสี่ยงต่อการทำลายสุขภาพคือการดูแลที่แท้จริง เพราะช่วยให้ผู้สูงอายุมีโอกาสใช้ชีวิตอย่างแข็งแรง และมีคุณภาพในทุกๆวันมากกว่า ไข่ที่เก็บไว้นาน อาหารธรรมดาที่อาจกลายเป็นพิษเงียบ ไข่เป็นวัตถุดิบที่เก็บรักษาได้ค่อนข้างนานเมื่อเทียบกับอาหารสดอื่นๆ หลายครอบครัวจึงมักซื้อมาเก็บไว้ครั้งละมากๆ เพื่อความสะดวก แต่สิ่งที่หลายคนมักมองข้ามก็คือ ไข่ที่เก็บไว้นานเกินไปหรือไข่ที่หมดอายุแล้วสามารถกลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารและภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ไข่ที่ดูเหมือนยังใช้ได้อาจซ่อนเชื้อโรคหรือสารพิษที่ร่างกายไม่สามารถรับมือได้อย่างเต็มที่ เมื่อไข่ถูกเก็บไว้นาน ความสดจะค่อยๆ ลดลง ไข่ขาวและไข่แดงเริ่มเสื่อมสภาพ เปลือกไข่แม้จะดูแข็งแรง แต่ก็มีรูพรุนเล็กๆ ที่เชื้อแบคทีเรียสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ เมื่อเวลาผ่านไป แบคทีเรีย เช่นซัลโมเนลลา หรือเชื้ออีโคไล อาจเจริญเติบโตภายในไข่ และทำให้ไข่กลายเป็นแหล่งเพาะเชื้ออย่างแท้จริง หากผู้สูงอายุผลาทานไข่ที่ปนเปื้อนเหล่านี้เข้าไป อาจเกิดอาการท้องเสียรุนแรง อาเจียน ปวดท้อง และถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ นอกจากการติดเชื้อแล้ว ไข่ที่เก็บไว้นานยังอาจสร้างสารพิษบางชนิดจากกระบวนการเน่าเสีย โดยผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงอาจยังพอทนต่ออาการอาหารเป็นพิษได้ แต่ผู้สูงอายุซึ่งมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ เบาหวาน หรือโรคไต อาจเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่ามาก เพราะร่างกายไม่สามารถฟื้นตัวได้เร็วเหมือนคนหนุ่มสาว กรณีเช่นนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณยายที่มักเก็บไข่ไว้ในครัวนานเป็นเดือน เพราะไม่อยากซื้อบ่อย แต่เมื่อใช้ทำอาหารกลับทำให้เกิดอาการท้องร่วงจนร่างกายอ่อนเพลีย และต้องนอนพักรักษาตัวหลายวัน การเก็บไข่ไม่ถูกวิธีก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยง หากวางไข่ไว้ในอุณหภูมิห้องนานเกินไป โดยไม่ได้แช่ตู้เย็น ไข่จะเสียเร็วกว่าที่คิด และยิ่งในสภาพอากาศร้อนชื้น การเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียจะยิ่งรวดเร็วเป็นพิเศษ การสังเกตเพียงจากกลิ่น หรือรูปลักษณะภายนอกอาจไม่เพียงพอ เพราะบางครั้งไข่ที่ปนเปื้อนเชื้ออาจยังดูปกติและไม่มีกลิ่นผิดปกติชัดเจน แนวทางที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุคือควรเลือกซื้อไข่ครั้งละพอใช้ ไม่ควรซื้อกักตุนไว้มากเกินไป และควรเก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิประมาณ 4 องศาเซลเซียส หรือเย็นกว่า อีกทั้งควรใช้ไข่ที่ซื้อมาไม่เกิน 3 สัปดาห์เพื่อให้มั่นใจว่ายังสดและปลอดภัย ก่อนนำมาปรุงอาหารควรตรวจสอบโดยการลอยน้ำ หากไข่ลอยขึ้นมา แสดงว่ามีอากาศเข้าไปมากแล้ว และไม่ควรนำมารับประทาน การป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่มีความใส่ใจและรอบคอบ ผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเลิกทานไข่ เพียงแต่ควรเลือกไข่ที่สดใหม่และเก็บรักษาอย่างถูกวิธี ความระมัดระวังเล็กน้อยนี้ สามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อและอาหารเป็นพิษได้มาก และช่วยให้การรับประทานไข่ยังคงเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ใช่ตัวการทำลายสุขภาพในบั้นปลายของชีวิต เมื่อเราย้อนกลับไปดูทั้ง 6 ประเภทของไข่ที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่ทอดในน้ำมันมาก ไข่ดิบหรือไข่ไม่สุก ไข่เป็ดมีตัวอ่อน รวมถึงไข่ที่เก็บไว้นาน สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ ไข่เหล่านี้ไม่ได้เลวร้ายโดยตัวมันเอง แต่เป็นปริมาณและวิธีการบริโภคที่ทำให้กลายเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุร่างกายที่เปราะบางในวัยชราต้องการอาหารที่ปลอดภัย ย่อยง่าย และไม่เพิ่มภาระต่อหัวใจ ไตและหลอดเลือดเกินไป หากยังเลือกกินไข่ประเภทที่กล่าวมาเป็นประจำ ผลเสียจะสะสมและอาจแสดงออกในรูปแบบของโรคเรื้อรัง หรือภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ อย่างไรก็ตาม ไข่ก็ยังคงเป็นอาหารที่มีประโยชน์หากเลือกให้ถูกต้องและปรุงอย่างเหมาะสม ไข่ต้ม ไข่นึ่ง หรือไข่ตุ๋น เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับผู้สูงอายุให้ทั้งโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุ โดยไม่เพิ่มไขมันหรือโซเดียมมากเกินไป ปริมาณที่แนะนำคือประมาณ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ และควรปรับตามสภาพร่างกายหรือโรคประจำตัวที่แต่ละคนมี หากต้องการความมั่นใจ ควรปรึกษาแพทย์ หรือโภชนากรเพื่อกำหนดปริมาณที่เหมาะสมที่สุด สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองจากอาหารต้องอร่อยและคุ้นเคย มาเป็นอาหารต้องเหมาะสมกับสุขภาพในปัจจุบัน เพราะสิ่งที่เคยกินได้โดยไม่เป็นปัญหาในวัยหนุ่มสาว อาจกลายเป็นภาระที่หนักหน่วงเมื่อเข้าสู่วัยชรา การดูแลเรื่องเล็กน้อย เช่น เลือกไข่ที่สดใหม่ ปรุงด้วยวิธีที่ปลอดภัย และจำกัดปริมาณให้พอดี จะเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้ผู้สูงอายุแข็งแรงและใช้ชีวิตได้อย่างยืนยาว สุดท้ายนี้ ขอให้จดจำไว้ว่า สุขภาพที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เกิดจากการเลือกอย่างสมดุลในทุกๆวัน หากเราช่วยกันดูแลและให้ความรู้กับผู้สูงอายุในครอบครัว เกี่ยวกับสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงและสิ่งที่ควรเลือก เราก็จะสามารถมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้พวกเขาได้ นั่นคือการมีชีวิตที่แข็งแรง มีคุณภาพ และเต็มไปด้วยความสุขในทุกช่วงเวลา